ครับวันนี้กับ ของจอมเป็นกูรูหนังจีนแล้วก็วันนี้ได้มาดูผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ30 ปี
ครับ
นี่เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วครับพี่จักสร
รอบที่10เศษๆนะใช้คำว่า10เศษๆเพราะว่าดู รอบ midnight วันที่7แล้วก็ในโรงปกติ รอบ2ที่ฉายประเทศไทยครั้งนู้นแล้วก็หนังกลางแปลง เยอะมาก <laughs> จำไม่ได้10ขึ้นนะประมาณ10ขึ้น
ได้ดูครบทุกทีมพากย์แล้วยัง
ครับดูครบทุกทีมภาคมาหมดแล้ว
ยังเป็นไงบ้างกับวันนี้เป็นอันนี้เป็นทีมพากย์ของรุ่นล่าสุดนี้ของ
ชุดล่าสุดผมว่าดีนะเวอร์ชันนี้ภาคดีแล้วก็ฟิล์มนึกไม่ถึงว่าระบบ 4K ในโรงจะ
ภาพคมชัด
พัฒนาได้คมชัดขนาดนี้เข้าไปดูขนลุกเลยตอนแรกตกใจว่ามันดีเกินความคาดหมายนะครับ
ครับผม
ก็มีสิ่งที่จะอยากจะบอกเกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของภาพยนตร์เรื่องนี้
คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนี่ย โอ้มันเยอะมากจะพูดนี่ต้องขอนับสัมภาษณ์ส่วนตัวไหมเพราะว่าผมเตรียมมาเยอะมากเลยจริงๆมี
หรือว่าอยากแบบ
before กับ after คราวนี้เวลามันจำกัดเรื่องเกี่ยวกับคิวอะไรตรงเนี้ย
ก็หรือถ้าส่งต่อแบบหรือเกินอยากให้แบบแนะนำให้คนที่ไม่เคยดูหรือเด็กรุ่นหลังอย่างเงี้ย
คือผมอยากจะให้เด็กรุ่นปัจจุบันหรือคนที่ชอบดูหนังรุ่นหลังรุ่นนี้นะครับมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ผมถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ ไม่ง่ายนะครับในยุคการ fever อะไรเนี้ยคุณมาชมแล้วกันหนังมาเฟียลักษณะของจีนนะครับที่มันหาดูยากแล้วหลิวเต๋อหัวก็เหมือนกับทอมครูซแห่งเอเชียนะครับ มาดูนะครับไม่ผิดหวัง
และกับวันนี้พี่กำลังฝากรายการวิทยุแล้วก็ช่องทางติดตามพี่ได้เลย
อ๋อได้ครับผมก็ทางกลุ่มนะครับ Timeless โลกบันเทิงไร้กาลเวลานะครับแล้วก็ทาง Live Station ผมจะจัดทุกวันพุธบ่าย 4-6 โมงเพลงจีนแล้วก็เล่าเรื่องวงการบันเทิงเพลงจีนเล่าไปเปิดเพลงไป Talk and Music ครับ เรื่องราวดีๆที่ อุ้ยเขียนไว้นานมากแล้วครับเชิญเลยครับ
นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ